เดี๋ยวเราจะ
Welcome to Sexy Fit Girl Workout
ออกกำลังกายด้วยท่ายางยืดกันนะคะ
by Coach Pookie.
ใครไม่มีไม่เป็นไร นะคะ แต่ถ้ามีมันจะทำให้เราเกิดแรงต้านเยอะขึ้นนะคะ ใครมีเสาจับเสานะคะ ใครมีเก้าอี้จับเก้าอี้นะคะ ท่านี้จะทำยังไง ให้โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง นะคะ ยืนแบบนี้หัวเข่านะคะงอได้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการ เกร็งก้นนะคะดันขึ้นแบบนี้ โน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยนะคะ แล้วก็ดันขึ้น ตอนที่ดันขึ้นนะคะมันจะฝืนนิดนึงจะยากนิดนึงถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็วางกลับมานะคะแบบนี้ เริ่มนะคะ12ครั้งนะคะ มา1 2ดันไปให้สุด3จะได้ตรงนี้นะคะเยอะมาก4จับดูนะคะจะแข็งแปลว่าเราเก่งได้ดีนะคะ5 6 7 8 9 10 11 12นะคะโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงแล้วดึงขึ้นให้สุดนะคะ1เซตผ่านไปสำหรับข้างนี้นะคะ โอเคเซตที่2ค่ะ โน้มตัวลงไป1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว9ยกขึ้นหายใจออกนะคะ10 11 12เกร็งขาเยอะๆนะคะเพราะว่ายางยืดมันเหนียวมากจะต้องใช้แรงดึงเยอะนะคะ2เซตผ่านไปนะคะ พักแป๊บเดียวนะคะ1 2เซตที่3แล้วค่ะ3 4 5 6ไหวไหม7 8ดึงขึ้นให้สุดค่ะ9ตรงนี้จะตึงเลย10 11 12พึ่งขาเดียวนะคะ จิบน้ำก่อนได้นะคะจิบชาก่อนได้ เหงื่อออกเลยนะคะสำหรับการเกร็งนะคะ ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเน้น บอดี้เวทนะคะ โอเค ถ้างั้นเราเปลี่ยนฝั่งเลยนะคะสำหรับท่านี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะโน้มตัวลงไปนะคะเข่างอได้เล็กน้อยเกร็งท้องไว้นะคะ แล้วก็ เตรียมยกนะคะ12ครั้ง เปลี่ยนข้างแล้วนะ1 2 3 4ยกขึ้นหายใจออก5 6เป่าทางปากเลย7 8 9 10 11 12เหงื่อออกเลยนะคะสำหรับการเกร็งนะคะ ใช้แรงเยอะ เป็นยังไงบ้างเห็นชัดอยู่เนาะ โอเค เซตที่1ผ่านไปสำหรับข้างนี้นะคะ อีก2เซตค่ะ พักหายเหนื่อยยัง <laughs> มาถึงก็รัวเลยนะคะโค้ช เริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6มันจะฝืนนะคะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อได้เยอะนะคะ7 8 9 10 11 12นะคะใครไม่มียางยืดก็เล่นได้นะคะแต่ ความ แรงต้านมันจะ ไม่ได้ยากเหมือนกับใช้ยางยืดนะคะเพราะว่า เราต้องออกแรงเยอะๆมันก็จะทำให้บริเวณนั้นนะคะมีการพัฒนานะ แล้วก็จะเฟิร์มกระชับ มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้จะได้ก้นกับต้นขาล้วนๆนะคะ ก้นจะได้สวยๆนะคะอีกหนึ่งเซตนะคะ มาค่ะ อีกเซตหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว 9 10อีก2ที11 12นะคะ ครบไปนะคะสำหรับท่านี้นะ มา พักแป๊บหนึ่งนะคะ เราครบเซตแล้วเราพักได้นะคะ กินน้ำกินชานะคะเติมพลังนะคะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่มียางยืดนะคะสามารถสั่งได้ที่โค้ชนะคะ จะมีคลิปให้ด้วยนะคะ20ท่า นะคะ แล้วก็ดัมเบลเสื่อ โยคะ mat นะคะหรือว่า sport bra สวยๆ สามารถสั่งได้นะคะ โอเค หายเหนื่อยแล้ว พร้อมนะเสร็จท่าที่2นะคะเราจะต่อท่าที่2กันเลยนะคะ มาท่าที่2ทำง่าย ท่านี้นะคะงอขานะคะแบบนี้แล้วใช้ทีการดึงขึ้นนะคะแบบนี้ นะคะช่วงดึงขึ้นหายใจออกเป่าทางปาก แบบนี้นะคะ ให้หน้าขาเท่ากันนะคะ ให้หัวเข่าเท่ากันนะคะใช้บริเวณนี้ ดันนะคะแล้ว เราจะได้ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะก้นจะได้เต็มนะคะ มาพร้อม3เซต ข้างนี้นะคะทำทีละข้างก่อนโอเคเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7ดึงไปเยอะๆค่ะ8 9 10 11 12ปวดมากนะคะ โอเคเห็นชัดอยู่นะคะสวัสดีคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะมาออกกำลังกายกันค่ะไม่มียางยืดไม่เป็นไร นะคะก็ออกได้เหมือนกันนะคะแต่เราต้องเกร็งเยอะๆนะคะ แต่ถ้าใช้ยางยืด <laughs> มันก็จะฝืนจะต้านมากยิ่งขึ้นนะคะเซตที่2ค่ะไปเลย มา 1ดันไปเยอะๆ2 3 4ตรงนี้จะตึงนะคะ5 6จับดูค่ะ7 8 9 10 11 12ครบไป2เซตแล้วนะคะเหลืออีก1เซตนะคะ เหงื่อแตก จริงๆโค้ชอยากให้ออกกำลังกายแบบครบขั้นตอนนะคะคือ bodyweight ด้วย cardio ด้วยนะคะหุ่นจะได้สวยนะคะจาก cardio อย่างเดียวไม่ได้นะเนื้อก็จะเหลวนะคะ ต้องออกให้ครบนะคะ ไปต่อเซตที่3ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดึงกันไปเยอะ10 11 12นะคะ ครบไปแล้ว3เซตพรุ่งนี้มาทักโค้ชด้วยนะว่าปวดก้นไหมนะคะ ปวดแน่นอนเพราะว่าตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ มันจะดีมากๆเลยนะคะมันทำให้การเผาผลาญเราสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นเราต้องเน้นเน้นเลยกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ขาสะโพกพวกนี้นะคะ โอเคเปลี่ยนฝั่งค่ะเตรียมตัวค่ะ เอ็นตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ พับขายก1 2 3 4 5หายใจออกนะคะ6 7 8 9 10อีก2ที่11 12โอ้ยเหงื่อเยอะมากนะคะเหงื่อแตกเลยนะคะ ยังไหวกันอยู่นะคะ พับขาค่ะต่อเลยนะคะ12ครั้งเท่านั้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ สะโพกบริเวณนี้จะได้เต็มนะคะดึงแล้วมันจะตึงนิดนึงนะคะดึงให้สุด ยังยืดดีมากเลยเพราะว่ามันจะไม่ม้วนไม่ย้วยนะคะแล้วก็จะไม่ยานด้วย มา เซตที่3 1 2 3 4ตอนออกแรงหายใจออกทางปาก5 6 7 8 9 10 11 12เอาใจช่วยโค้ชด้วยนะคะเกือบไม่รอดนะคะมา พักก่อนพักก่อน ใครที่สั่งชาไปแล้วนะคะโค้ชส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอามาทานกันด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้สดชื่นนะคะ ร้อนแล้วนะคะท่าที่3เราจะทำแบบนี้นะคะ ขากลาง ประมาณนี้นะคะประมาณหัวไหล่นะคะปลายเท้าเฉียงได้นะคะ เราจะสควอตลงไป นะคะ ก็คือย่อลงไปหัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะแบบนี้ นะคะเข่าให้ เฉียงออกด้านนอกตามปลายเท้านะคะอย่าหุบเข้านะ เพราะว่าเราต้องเน้นฝืนเน้น แรงต้านนะคะต้านมันไว้นะคะ เข่าอย่าบิดเข้านะมา ท่านี้ทำยังไงย่อลงไปนะคะ เดินไปข้างหน้า ถอยกลับมา นับ1นะคะ อันนี้เป็น1ครั้งนะคะทำ12ที เริ่มนะคะ ก้าวไปถอยหลังกลับมา1นะคะเราไม่ขึ้นนะเราไปต่อเลย2 3 4 5 6แล้ว7ไปเรื่อยๆค่ะ8 9 10 11 12ค่อยๆขึ้นช้าๆนะคะมันปวดนะคะ <laughs> บอกเลยว่ามันปวดนะคะ อีก2เซต มา ย่อลงไป1ไปเลย2 3อีกนิด4 5เอาใจช่วยด้วย6เข่าอย่าหนีบเข้านะคะ7 8 9 10 11แล้ว12แล้วก็ขึ้นเบาๆนะคะ <laughs> ขึ้นช้าๆ โอ้ ปวดมากนะคะ บอกเลยขนาดเล่นประจำนะคะโค้ชเล่นเกือบทุกวัน นะคะ มา ฝืนหน่อยค่ะทนหน่อยนิดนึงย่อลงไป1ไม่ต้องรีบ2 3แล้ว4ค่ะ5แล้ว6 7แล้วค่ะ8แล้วค่ะ9อีกนิด10 11 12ใครไม่มียางยืดนะคะ ไม่รู้เลยว่ามันปวด ขนาดไหนนะคะ โอเค3ท่านะคะ วันนี้เอามาฝาก ปวดเมื่อยกันพอแล้วนะคะ